พ่อบักเซเว่นพารถกับพาเบิ้งรถอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็เป็นรถกระบะนะครับกระบะทั้งแถบเลยแต่ให้เบิ้งข้างหน้าก็พอนะครับว่ากระบะมูเนี่ยขายจากบาทนะครับอ่ะคันแรกเลยครับโตโยต้านะครับจัดส่งลงรอบปีสองพันเจ็ดครับคันนี้ขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ออกรถหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับมาเป็นเชฟครับ เชฟคันนี้นะครับบริษัทจัดส่งล้อเดิมแท้จากโรงงานบริษัทแต่งเมืองครับคันนี้ก็ออกรถเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับปีสิบห้านะครับ มาเบิ้งตัวนี้เลยตัวรักเลยตัวนี้เป็นคนที่เบิ้งหลายมากครับเป็นแบรนด์หลักของอีซูซุครับเป็น X Series นะครับปีสองพันสิบสามนะครับคันนี้ก็ขายร้อยเก้าสิบเก้าบาทด้วยกันครับมาเบิ้งอีกคันหนึ่ง คันนี้คืออ่า อะไรยังไงนะ โอ้จำไม่ได้แต่ว่าเป็นตัวหลักๆเลยเป็นตัวปีใหม่แห้งครับมิซูบิชิไททันสปอร์ตนะครับคันนี้ปีสองพันยี่สิบครับก็ขายเพียง ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ไม่เพียง นะครับนี่อีกตัวหนึ่งครับหมาดๆล้อๆจัดทรงล้อๆเรียบร้อยมากนะครับเป็นอีซูซุ ดีแม็ก นะครับปีสองพันสิบห้าครับคันนี้ก็ขายเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับสำหรับคนใดนะครับที่อยากได้ลดราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับจากเต็นท์อมค่าสาขาโปรแดงนะครับสามารถโทรมาสอบถามมาได้ที่ศูนย์ แปด แปด หก เก้า สาม สอง สอง หนึ่ง แปดครับ ได้ทุกขั้นได้ทุกคนแน่นอนครับมื้อนี้มอไซค์ลาไปก่อนครับ